โดราเอม่อนตอนชุดเล่นเกมล่าขุมทรัพย์แบบติต่าง
ดูสิอาเธอร์ ตรงตามแผนที่ขุมทรัพย์เลยต้องมีสมบัติอยู่แน่ แย่แล้ว เจ้าพวกที่ล่าเรา ปังเด็กหนุ่มเหนี่ยวไกปืนออกไปทันที ที่นี่แหละ ต้องมีสมบัติซ่อนอยู่ใต้นี้แน่นอน ชัยโยพวกเราเจอสมบัติแล้ว <laughs> หนังสือเล่มนี้สนุกจัง จริงสิ <laughs>
โอ้ยตื่นเต้นอะไรของเขานักหนานะ สมบัติลับเขาหัวกะโหลกไหนดูสิเด็กหนุ่มพบแผนที่เก่าๆในห้องใต้หลังคาแล้วก็ไขปริศนาจนไปเจอขุมทรัพย์เนี่ยเจอเอ๋ยงั้นก็แปลว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่านหนังสือปุ๊บเห่อตามปั๊บเลยห้องเก็บของบ้านเราจะไปมีของแบบนั้นยังไงเล่า
เฮ้ย ยังไงก็ต้องเป็นห้องใต้หลังคาสินะ แม่ฮะ
เจ๊เอ๋ย
นี่ผมขออะไรสักอย่างสิสร้างห้องใต้หลังคาทีสิฮะ
จะแปะโอ้ย
ถ้าว่างมาเพื่อเจอขอต่อเติมบ้านนะก็ไปอ่านหนังสือเถอะไป
นี่ฟังนะหนังสือเนี่ยนะเป็นแค่เรื่องแต่งนายคิดว่ามันมีจริงหรือยังไงเหรอ
ช่างฉันเลยนะ เฮ้ยโลกนี้มันช่างไร้ความฝันซะเหลือเกิน
ไม่ไหวไม่ไหวช่วยไม่ได้แฮะ เอานี่เลยชุดเกมล่าขุมทรัพย์แบบติดต่าง ของวิเศษนี่นะจะทำให้เราหาขุมทรัพย์ได้เสมือนจริงเลยจะโอ้ยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ
เอาไปเลยเดี๋ยวโนบิตะเดี๋ยว
เปิดแบบนี้เหรอโอ้ยสมบัติเต็มกล่องเลย อ๋อ น้ำหนักเบากว่าพลอยของจริงแฮะ
อ้าวก็เพราะว่าทำจากพลาสติกยังไงเรา
ฮะของเก๊งั้นเหรอเฮ้ยแบบนั้นใครจะไปอยากตามหากัน
เฮ้ยถ้าเรื่องมากนะก็จะไม่ให้ยืมเล่นแล้ว
เอ้ยจริงสิ
ฮะ
ค่อยๆย่องค่อยๆย่องนี่จำได้ว่าอยู่นี่เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยนี่เอาใส่เข้าไปด้วยกันเลย
จะนั่นมันสร้อยของแม่ไม่ใช่เหรอถ้าเอาของแบบนั้นมาใช้แล้วแม่จับได้เดี๋ยวเจอดีหรอกนะ
เพราะงั้นถึงน่าสนุกไงถ้ากลัวว่าโดนดุจะได้ตั้งใจหาไง
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นทีหลังไม่รู้ด้วยละ อ้าว พอปล่อยให้หีบสมบัติบินไปสักพักคำใบ้ที่ซ่อนก็จะกลับมานะ
เอ๊ะ
งั้นเอาแล้วนะเอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปโลด
มันจะไปไกลถึงไหนอะ
น่าจะไปไกลถึงภูเขาอยู่นะ
โนบิตะจ้าทาเคชิโทรมาหาน่ะ
อ๋อ
มีไรเหรอใจแอน
ฉันกำลังจะไปปีนเขาแปดเซียนกับซูนิโอนะแล้วคิดว่านายน่าจะว่างเลยโทรมาชวนให้ไปด้วยกันน่ะสนหรือเปล่าว่าฮะโนบิตะ
ขอบใจนะแต่ฉันไม่ว่าง เพราะว่าฉันมีแผนว่าจะออกตามหาขุมสมบัติแสนสนุกน่ะ
ขุมสมบัติเหรอ มันอยู่ไหนอะฮะ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรเอาเป็นว่าปีนเขากันดีๆนะเพื่อนนะ
ขุมสมบัติเหรอ
ขุมสมบัติเหรอ
เกือบไปแล้วไงถ้าบอกพวกโลภมากนั่นต้องโดนฉกสมบัติไปแน่
โนบิตะระวั
เฮ้ย
ง คำบอกใบ้ที่ซ่อนขุมทรัพย์บินกลับมาแล้วเห็นไหม
ตื่นเต้นระทึกใจสุดๆไปเลย
ไหน
มันเขียนว่ายังไงบ้างเหรอ
สมบัติซ่อนอยู่ใต้สนต้นเดียวที่หัวกะโหลกของหุบเขายมทูตมองไป
หุบเขายมทูต
โอ้โห
หัวกะโหลกหุยฟังดูเหมือนได้ล่าสมบัติจริงๆเลยแฮะ
ฮ่าถ้างั้นรีบไปลองหากันเถอะนะว่าเป็นที่ไหนอ่ะ อันมันแปลกจังแฮะไม่มีที่ไหนเหมือนเลยนะ
เป็นแค่ภูเขาเล็กๆหรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะ หุบเขายมทูตไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่อเลยจ้ะ
คุณครูครับพอรู้จักหุบเขายมทูตบ้างไหมล่ะครับ
พวกเขายมทูตชื่อที่ว่ามันเขียนอยู่ที่ไหนเหรอ
แผนที่ขุมทรัพย์อะฮะ
ยี่ถ้ามีเวลาอ่านของแบบนั้นก็ไปอ่านหนังสือเรียนซะไป
เจ๋ยเฮ้ย
ไม่เห็นมีใครรู้จักเลย
เอ๊ะเฮ้ยมันแปลกจังเลยแฮะเฮ้ย
ถ้าตามหาสร้อยคอของแม่ไม่เจอจะทำยังไงอะ ไม่หวังแม่ว่าจนหูชาแน่ เฮ้ยแทนที่จะมาเล่นอะไรไม่เข้าเรื่องลุงนี้ไปปีนเขาแปดเซียนซะก็ดีหรอก
เจอเอ๋ยเขาแปดเซียนเหรอเข้าใจแล้ว
ฮะ
ยมทูตชื่อชินิงามิชีก็คือเลข4นี่ก็คือเลข2นี่โนบิตะ4คูณ2เท่ากับเท่าไหร่
4 คูณ 2อย่างนั้นเหรอ
เออ
อ๋อ6ไง
จะ เฮ้ยโทษแป๋วเลยได้8ต่างหากเล่าพอคูณได้8ก็เลยเป็นเขาแปดเซียนไง ฮ่า
อ๋อ ที่เขาแปดเซียนนี่เองเหรอ
ถูกต้องตามนั้นแล
ไป้ล่าสมบัติกัน
ว
เดินทางได้
โอ้ไปเลย
โอ้โหวิวดีจังเลยแฮะ
สมบัติจะต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งในภูเขานี้แน่เลย
ไปหาสนต้นเดียวที่หัวกะโหลกมองกันเถอะ
เออ
นี่เจ้าหัวกะโหลก หัวกะโหลกอยู่ไหน แกอยู่ไหนเจ้าหัวกะโหลก ว่าแต่หัวกะโหลกนั้นมันคืออะไรเหรอ
เอาจะแป๋วไปรู้จักเหรอนี่นายนะหาทั้งที่ไม่รู้ว่าคืออะไรอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้ยังอ่านหนังสือที่เขาหัวกะโหลกอยู่เลยมันคือกระดูกส่วนศีรษะมนุษย์ยังไงเรา
เฮ้ยแปลว่าพวกเราตามหากระดูกคนอยู่อย่างนั้นเหรอ
เจ๋ย ใจเย็นๆนะอาจจะเป็นแค่ก้อนหินที่หน้าตาเหมือนหัวกะโหลกก็ได้นะ
แต่ก็มีสิทธิ์เป็นหัวกะโหลกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
นี่พวกเธอ
ฮะ
เจอ
ลุงขอถามอะไรหน่อยสิ
อุ้ยเอ้ย
โครงกระดูก
คือ
โครงกระดูก
อ๋อเปล่าครับมีอะไรเหรอครับคุณลุง
รู้จักหินหัวกะโหลกบ้างหรือเปล่า
หินหัวกะโหลก
หินหัวกะโหลก
ทำไมคุณลุงถึงรู้จักคำนั้นด้วยล่ะครับ
เอ้ยเรื่องนั้น มันไม่เกี่ยวกับพวกเธอหรอก ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรหรอก
แบบนี้ มีพิรุธคงไม่ใช่ว่าจะมาแย่งสมบัติของพวกเราหรอกนะ
ไม่หรอกนะคนที่รู้ว่าหีบสมบัติบินมาที่นี่นะมีแค่พวกเรานะ
แต่ว่าถ้าลุงคนนั้นเจอก่อนจะทำยังไงล่ะแบบนั้นสร้อยคอของแม่ก็ต้องโดดออกไปแง่แง่
ก็เอาเป็นว่าหาหินหัวกะโหลกให้เจอก่อนแล้วกัน
ต้องรีบแล้ว
ต้องรีบแล้วไป
นี่หินหัวกะโหลก แกอยู่ไหนนะ
อันนี้ก็รูปร่างไม่เหมือนหัวกะโหลกค่ะ
หายังไงก็ไม่เจอแฮะ
โนบิตะจ้า
เฮ้ย
ใจ
เสียงแม่นี่ อ๋อประตูไปไหนก็ได้
พวกเราวนกลับมาที่เดิมเหรอเนี่ย
มาทานข้าวเที่ยงได้แล้วนี่ตอบอะไรแม่บ้างสิ
ถ้ากลับไปโดนบ่นแน่เลยวนเข้าไปอีกรอบแล้วกัน
เร็ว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 รีบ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 เฮ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วครับ
เดี๋ยวจ้าโนบิตะ
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
มีอะไรเหรอครับแม่พอดีผมกำลังรีบนะครับ
ใช่ใช่
เห็นสร้อยคอของแม่บ้างหรือเปล่า
เอ้
เจ๋ย
ยผมไม่เห็นเลยอะฮะ แต่โทษทีนะครับแม่ผมมีการบ้านจะต้องทำนะครับผมไป
ผมก็ด้วยผมก็ไม่เห็น
เดี๋ยว
ก่อนแล้ว
ผมด้วยครับผมไปแล้ว
สิเดี๋ยวสิ เอ้ยแย่แล้วสิเรา
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ย
ไม่ใช่ว่าความแตกแล้วนะเนี่ย
ก็ฉันจะได้เตือนนายไงเล่า
ได้กินข้าวปั้นท่ามกลางวิวสวยๆนี่สุดยอดไปเลยเนาะ
อร่อยดีวิวสวย
เฮ้ย นั่นใจแอนกับซันเนโอโดราเอมอน ลงไปทางนั้นแทนเถอะ
เฮ้ยเมื่อกี้โนบิตะกับโดราเอมอนนี่ทำไมต้องหนีเราด้วยอ่ะ
ก็เห็นโนบิตะบอกว่าจะไปหาขุมสมบัติใช่หรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยแปลว่ามีสมบัติอยู่ที่เขาแห่งนี้ล่ะ
งั้นก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทำไมต้องหนีพวกนั้นด้วยเล่า
ก็เธอบอกว่ากำลังหาสมบัติมีหวังพวกนั้นจะต้องตามมาแย่งแน่ๆ
โอ้จริงด้วยแฮะ
มีคนอยู่ด้วยเราไปถามเรื่องหินหัวกะโหลกกันดีกว่า
เอ๊ะหินหัวกะโหลกเหรอเหมือนจะเคยได้ยินเมื่อสมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ
อ๋อ
เคย
ฮะจริงเหรอฮะ
จริงเหรอครับ
แต่เหมือนมันจะหายไปตอนที่ทำถนนใหม่หรือยังไงล่ะเนี่ย
เอา
หายไปงั้นเหรอ
หายไปงั้นเหรอแถวไหนอะฮะ
ก็ไปทางเนี้ย
สำเร็จใกล้เจอหินหัวกะโหลกแล้ว
อืม รอแป๊บ ไปทางนี้
อ้าวทางนี้เหรอทางนี้ทางนี้
เอายังไงกันแน่
ไม่สิทางนี้มากกว่ามั้ง
ทางนี้มากกว่า
ทางนี้ทางนั้น
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นทางนี้กัน
ทางนี้กันเอาไปเถอะเอาทางไหนแน่
เอาไปสิ
เอาไงกันแน่ครับ
โอ้ยเรื่องมันนานมาแล้วฉันลืมไปแล้วตอนนั้นยังเด็กเล็กอยู่เลย
โอ้ยแล้วกันดิ คนก็อุตส่าห์หวังแถมหินที่ว่าหายไปแล้วด้วยพวกเราจะหาเจอได้ยังไงกันล่ะ
อันนี้รอเดี๋ยวนะ ในนี้เขียนไว้ชัดๆว่าจุดที่หัวกะโหลกมองอยู่ เพราะงั้นตอนที่ฝังสมบัติเอาไว้ต้องมีหัวกะโหลกอยู่ด้วยได้แน่เลยล่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแปลว่ามีหัวกะโหลกอื่นนอกจากหินหัวกะโหลกสินะ
แถวนี้มีหินหัวกะโหลกอยู่บ้างไหมครับ ผมจำได้ว่ามันน่าจะอยู่แถว
แต่ลุงคนเมื่อกี้ตามหาไม่เลิกเลย
เมื่อกี้มีผู้ชายกับตัวทานุกิแปลกๆมาถามด้วย
ต้องรีบไปหาให้เจอก่อนนะ
ไป
ครับ
เออทางนั้นไม่ยอมแพ้
เร็วเข้าไปต้องหาให้เจอ
ฉันวิ่งไม่ไหวแล้วอ่ะเหนื่อยชะมัดเลย
เราไม่มีเวลามาพักแล้วต้องรีบหาหัวกะโหลกให้เจอ
เดี๋ยวไล่ตามไปเลย
สมบัติต้องเป็นของพวกเรา โอ้ย โอ้ยหมดแรง
แล้วหัวกะโหลกมันอยู่ไหนนะ
เฮ้ย เอ้าน้องไปตาดูนั่นดิเร็ว
เหมือนหัวกะโหลกหันข้างเลย เฮ้ยในที่สุดก็หาเจอ เอา ไม่อยากจะใช่ฮะ สงสัยคงหาไม่เจอแล้วล่ะ เฮ้ยลองถามดูเถอะว่าเคยเห็นหัวกะโหลกใหญ่ๆไหม
อ๋อเคยเห็นสิใหญ่เบ้อเริ่มเลยล่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอชายโยในที่สุดก็หาเจอแล้วดีใจ
ชัยโยในที่สุดก็เจอแล้ว
ที่นี่ไงล่ะ
ฮะโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
อ้าวฮะ
อะคุณครูใหญ่ นั่นไงหัวไฟใหญ่ๆบนจมูกนะ
หัวกะโหลกต่างหากไม่ใช่หัวไฟ โอ้โห
เอ
โถ่เอ้ยหาหัวกะโหลกไม่เจอสักทีนึงแบบนี้จะหาสร้อยคอไปคืนแม่ได้ยังไงกันเล่า
ย อ๋ออ่ะดูนั่นสิโนบิตะนั่น
ห้องวิทยาศาสตร์ไปทำไมเหรอ
ถ้าพูดถึงห้องวิทยาศาสตร์
มันก็
ใช่
ต้องมีหัวกะโหลก
ต้องมีหัวกะโหลก ส่วนสนต้นเดียวที่หัวกะโหลกมองอยู่ก็คือ ฮ่านั่นไงเจอแล้ว
ในที่สุดก็หาเจอ
ใช่ฮ่าเร็ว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 ก็ปีนขึ้นไปรวดเดียวเลยนะ
ฮะนั่นคุณลุงของเมื่อกี้นี่แบบนี้พวกเราแพ้แน่เลยโดราเอมอนเอาประตูไปไหนก็ได้มาทีสิ
อ้าวระวางทิ้งเอาไว้ตรงทางที่มาไงเล่า
อ้าว
ในเวลาแบบนี้มันก็ต้องเรือพายบนบกเอาจ้วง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 จำจำเอาไปเลยไปเลยจ้วงไปจ้วงไป
มันมองไม่เห็นข้างหน้าเลยนะเนี่ย
จำไปจำไป
ใครจะไปยอมแพ้
เอาหุยเล่หุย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 เอาหุยหุย สับพุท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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย เจ็บจังเลยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สมบัติที่อยู่ตรงนั้นพวกผมเป็นคนฝังไว้นะครับ
พวกเธองั้นเหรอไม่มีทางอะคนที่ฝังมันคือคนเมื่อ300 ปีก่อนต่างหากเรา
เอ๊ะ
จะหายคนสมัยก่อน
ฉันไปเจอม้วนตำราในร้านขายของเก่าเข้าอะ
อะไรนะอ่านไม่ออกเลยอ่ะ
แง่สิขนาดฉันจะต้องแกะตัวหนังสืออยู่ตั้งหลายเดือนนะอันที่อ่านง่ายๆเขียนว่าสมบัติถูกฝังอยู่ใต้หินหัวกะโหลกข้างในหินหัวกะโหลก จะมีสนต้นเดียวพอมาถึงตรงนี้ฉันก็เลยเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นี่เองนะเอาละ
เ
จะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถอยไป
อา
โอ้ย
ช่างเขาเหอะพวกเราก็รีบขุดบ้างดีกว่า
โอเค พลั่วธรรมดากับถุงมือวิเศษ
มาขุดกันเลยฮึบเอาฮึบเอา
เอาขุดชึบ ชึบชึบชึบ
นี่ยังขุดข้างๆฉันนะ
ชึบ ชึ
นั่นมัน
เอ้ย
บเอาขุด
คำพูดของผมต่างหากนะครับ
ชึบ
ผิดแล้ว
จะอ้าว
ฮะ
นั่นคำพูดฉันต่างหากเรา
ถูกต้องนะครับ
ใจแอนซูนิโอ ขอร้องละเอาพลั่วนี่เราไปช่วยฉันขุดทีถ้าเจอสมบัตินะฉันจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งเหรอฝันไม่เหอะฉันจะเอาทั้งหมดเลย
เอา
เอาโถ
เอาละขุดลอด
ยอมเขาแล้วกัน
หน่อย
ใครจะไปยอมแพ้
มาเด้
เอาเลยขุดชึบชึบขุดขุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขุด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 
ขุดเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
ขุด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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขุดขุด เจอแล
ไป้ไป
วแอบ
นี่ของฉัน
ไม่นั่นมันของฉัน
เฮ้ยไม่สนละยกก่อนละ
อ้าวไม่ใช่ฮะต้องไม่ใช่กล่องส้มๆแบบนี้
อะไรนะ
ต้องเป็นหีบสมบัติหรูๆดิ
ฉันนั้นมันหลอกให้ดีใจโจ
เออ เอ้ย
ดีละฉันขูดบ้างเด้ อ๋อ <laughs> เจอแล้วในที่สุดก็หาเจอ
ฮ่าฮ่าดีจังดีจัง
<laughs>
ดีจังเลยเนอะโนบิตะเนอะ
รอดไปทีสร้อยคอของแม่ยังอยู่อ่ะ
ไหนขอดูบ้างสิเฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยนี่มันพลาสติกไม่ใช่เหรอเนี่ยของเก๊อะ
ว่าไงนะ
เจอแล้ว
ฮะ
มีแต่เหรียญทองแท้ๆเต็มกล่องไปหมดเลยละ
เอ
เอ้ยทองแท้
๋
ฉันโย
เอ้ย
โดราเอมอน
เอาหน้าเอาหน้าก็ดีแล้วนี่นะได้ลิ้มรสการตามหาสมบัติกันก็แล้วกันนะ
เฮ้ย ไม่ดีสักนิดนึง
โนบิตะ
โนบิตะแกหลอยฉันขุดหาของเล่นเนี่ยนะแกเฮ้ย
เอาหน้าเอาหน้าก็ได้แล้วนี่นะได้ลิ้มรสการตามล่าสมบัติกันแล้วไงอ่ะ
ไม่ดีสักนิด
ไม่ดีเลยสักนิดเดียวฉันจะจับแกฝังดินแทนที่สมบัตินี่ซะเลย
เอาเลยเอาเลยฝังเลยฝังเลย
ช่วยฉันด้วยโดรา